โหอย่างเกลือ ข้ามข้ามข้าม หุยซีอีนี้รวมป่าแดดดี้ ทุกคน ทุกคนสีดาวมาเลยว่ะทุกคน อะไรเด้อ ที่แท้นางกักบอกตู้นี้นี่เอง
サーバントライダー、
เซอร์แวนไรเดอร์
アルテリア・ペンドラゴンだ。
อาเทเรียเพนดากอน
この私が
ที่เหลือแปลไม่ออกแล้ว เมื่อกี้ไอรินเผลอหลุดความหยาบไอรินขอโทษทุกคนดีใจมาก ดีใจมาก อุ้ยอย่างน้อยนางก็มา อย่างน้อยอันเตอร์ก็รัก อย่างน้อยอันเตอร์ก็รัก แคปไว้แป๊บ แคปไว้แป๊บ แคปไว้แป๊บนึง อวดอวดอวดลงงานแป๊บอวดอวดอวดเฮ้ย ดีใจมากเลย130 โลที่เสียไป390 โล ได้แล้ว <laughs> เอ้ย ต่อไป <coughs> เดี๋ยวแป๊บนึงนะ <laughs> เมื่อกี้ดีใจเกิน <laughs> เจ็บคอเลย โอเค มาพากกันเมื่อกี้กันนะ เฮ้ย ไม่ใช่ กดผิดแปล อย่างยาว เซอร์แวนไรเดอร์อาเทเรียเพนดากรอน เอ้ย อาเทเรียเพนดากรอน เฮ้ย เพนดรากอน โอ้ย อะไรเนี่ย เพนดากรอนเฉย เมื่อข้าผู้นี้ได้มาถึงแล้ว เจ้าก็จงเตรียมใจที่จะได้พบกับการใช้ชีวิตในอุดมคติได้เลย จะเป็นการงีบวันละ2 ครั้ง หรือการขาดออกกำลังกายนั้นไม่อาจยอมให้ได้ การทำความสะอาดกับการซักผ้านั้น ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของข้า อาหาร เรื่องทำอาหารเองก็จะลองทำที่เท่าทำได้ให้ดูแล้วกันนะ โอ้ยเมื่อกี้ยังดีใจไม่หายเลยทุกคน น้ำตาจะไหล ถอดแว่นแล้วเนี่ย ทุกคนรู้ธาตุแท้